ไม่รู้ว่ามันทำงาน
อืม
ผมรู้จักแต่
ยังไง
offering รู้จักแต่ offering ไอ้ตรงฆ่าคนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่แถวนี้เหรอ ทำไมแมวมัน
อันนี้
ล่องหนวะ
ล่องหนด้วย
ฆาตกรแรงเท่าไหร่วะ
ถ้าล่องหนนี่แมวมันใช้งานได้ไหม
ใช้ได้หมดแหละ
โอ้ล่องหนก็ใช้ได้โหโหดมาก
มั้ง
อ้าว
เพราะเมื่อกี้มันยังไม่ล่องหนมั้งมันมองมา ก็เลยรู้
กลมกลืนกับธรรมชาติมา
อยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
พี่อยู่ใน บ้านสี่เหลี่ยม
เฮ้ยอะเฮ้ยพี่พี่มันทำผมทำไม อ้าว ทำไมกูต้องเป็นสายล่ออีกแล้ว
เอ้า เป็นไงถักเปียมา เอ้ย ไอ้นี่ไง มีหนวดไง
เออมีด่วนแล้วต้องกลายเป็นสายล่อ ผมว่าไม่รอดนะผมต้องวิ่งแน่ เพราะว่ามีเสียงอะเพราะผมมีเสียงอยู่
แอบได้
มีเสียงร้องมันทำให้เกิดอันตราย
เนียนๆได้อยู่ หูฟังอาจจะไม่ดีก็ได้
เออ หูฟังไม่ดีประมาณนั้นเนาะ โอ้ยมันตามมันตามติดชีวิตเลย ขอเข้ามาด้วย
อย่ามาทางนี้
นี่เข้ามาตรงนี้ไหม
ทำไมมาในบ้านลูกเต๋า
อย่ามาทางนี้
วิ่งไป ตรงไป โจโฉ
โจโฉค่ะโจโฉโจโฉมีหนวดด้วยนะคะ
<laughs> ดูนะคะ
<laughs>
อืม จะหัวเราะทำไมแค่เล่นเสียงเอง ไอ้ไฟมาซ่อมเครื่องแถวนี้รักษาให้เราก่อนได้ไหมเรากลัวฆาตกร นี่นี่คุณคุณที่ทักผมพูดคะมันมาแล้วค่ะไปดีกว่า ทางใครทางมันนะแยกทางมันต้องมันต้องตามผมแน่เลยผมเชื่อมั่น เพราะว่ามันต้องตามคนเจ็บครับเดี๋ยวผมเป็นสายล่อให้ทุกคนหนีไป อืม
ก็ไม่แน่หรอก
เฮ้ยมันไปไหนโอ้มันตามมันตามมันตามว่าโอ้ยอุ้ยตกใจ เอาทำไมกดไม่ได้ มัน
รู้สึกว่ามีคนปั่นค้างไว้
ตามเว้ย
อืมนั่นสิก็ปั่นค้างไว้ใน
อุ้ย โอ้ยโอ้ มาตอนไหนพี่
ดีหมอ
ไม่รู้สึกตัวเลย
เอ้า เซาลิมันอยู่แถวนี้นี่เอง
คุณยุ้ยเลยนั่นน่ะไม่ใช่
ใช่แล้ว
อ๋อ
ปั่นกันอยู่เนี่ย
อือหือ
ไปเลยหมอ
โหมีเฮ้ยมันจะพาห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
วี ไอ พี ไว้
เดี๋ยวพี่
ห้อง วี ไอพี เดี๋ยวพี่พี่พี่ใจเย็นๆใจเย็นๆห้อง วี ไอ พี ไม่เอาครับไม่เอามันมันมันดีเกินไปครับดีเกินไปสำหรับผม
เฝ้าเปล่า
มันยังไม่มันยังห้อยผมไม่ได้ฮะห้อยผมไม่ได้
โอเค
หนีก่อนหนีก่อนจังหวะนี้ต้องหนีก่อน
ไม่เอาเจอพี่นะ
มา
โอเค เออ
นะนี่พี่ใช่ไหมเนี่ย
จะซ่อนได้ไหมเนี่ยผมว่าซ่อนไม่ได้นะ
ใช่ใช่
โอเคซ่อนได้ฮะซ่อนได้ผมต้องหาทุกคนก่อนตอนนี้ อ้าวมีคนมาแล้วคุณพยาบาล โห สิบห้า ที เอช Tuesday สิบห้า ที เอช ตั้งเป็นชื่อวันทีเลย
เอาไปไหนกันแล้ววะ
อืม
ทำไมหยองไม่ได้ตามพี่มาเหรอ
โอเคขอบคุณมาก
นี่ตามหลังติดชีวิตพี่มาเลยเนี่ย
โอเคเจอเครื่องแล้ว
อ่า
อ่าคืนนี้ที่ผมปั่นค้างไว้สินะ
ยังไม่ได้มีใครปั่นเลยเครื่องเนี้ย
เหรอ
เอ้าทำไมเจ๊แกเป็นสายซ่อนอะเป็นสายซ่อนแอบเว้ย เจ๊พยาบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวฆาตกรมา
โอเคไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับผมครับไม่เกี่ยวกับผม
อืม
ใช้ได้เว้ยซาวลิ perk แมวอะ
ไปคุณพยาบาล โอ้ใช้ได้
ถ้าฆาตกรล่องหนอยู่ก็ใช้ได้เมื่อกี้มันล่องหนอยู่
อ๋อตอนล่องหนก็ใช้ได้โอเค โอ้แจ่ม
แล้วแมวมันแสดงสีหน้าไม่พอใจ ไล่แจ็คเกอร์เหรอ นึกว่าตาม ไปที่อื่นไปที่อื่นเดี๋ยวพี่ปั่นไฟต่อ
อะไรวะไม่มีดึงด้วย
อยู่แถวนี้นี่หว่า
โหแล้ว อะไรวะ
มันดึงอะไร ตอนแกกำลังข้ามหน้าต่างอะเหรอ
หืม เออกำลังข้ามอยู่
ดึงได้ดึงได้ถ้ามันทันอะ โอ้แจ็คเกอร์อยู่ใกล้ๆนี่หว่า
โอ้โหโดนแขวน แม่งเฝ้าไว้
โอ้ไกล
เฝ้าเหรอ
อืม
อ๋อถ้ามันเฝ้าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปั่นเอง
มามามาเฝ้าไหม
เฝ้าเฝ้า
อะไรวะทำเครื่องระเบิดใกล้ๆก็เฝ้าเหรอ
อืม
นี่ใกล้มากเลยนะเดินมาไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่ถึงสิบวิอะ
เดี๋ยว อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งนี่เครื่องสุดท้ายแล้วนี่เครื่องสุดท้ายขอเวลาอีกนิดนึง พี่ปั่นต่อดีครับ
ไม่
อืมอืม
ทำไมพี่ทำไมพี่พี่ขาสั่น
วินวอล์กเปล่า
เฮ้ยตัวละครมันขาสั่นได้ด้วยสงสัยเขาติดบั๊กแน่ๆเลยผมว่า
เมื่อยไงวิ่งมาหลายตาแล้ว
เฮ้ย
เอ้าใครไปทำเครื่องเสร็จ
เออเขาไปกันแล้ว
มันไปเปล่า
เฮ้ยพี่พี่เป็นไรเอ้าเป็นไรเขาติดบั๊กตายแล้วเขาติดบั๊กขอบหินครับ
อืม มันไม่ไปมันไม่ไป มันไม่ไปเว้ย
โอ้ยเฮ้ยโชคร้าย
ยื้อไว้ยื้อไว้พี่เปิดประตูอยู่ใกล้ๆ แต่พอพี่ไปช่วยก็วิ่งออกประตูเลยนะทางซ้ายอ่ะ เปิดประตูให้ละ
แต่ว่าตอนไปช่วยจะทันไหมเนี่ย
เซาลี่อยู่ไหนวะ
อ๋อเปิดประตูอีกฟากหนึ่งอ่ะเปิดเรียบร้อยครับตอน
โอ้โห อยู่คนโคตรไกลแล้วจะมาช่วยทันไหมเนี่ย
ไม่น่าทันนะว่าแต่เจ๊ที่เขาติดบั๊กเขาไปไหนนะ
เฮ้ยพี่พี่พี่
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยอะตายแล้ว
เฮ้ยไม่ได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เซาลี่เอ้ย
ไม่ทัน ปั่นเครื่องอยู่ฮะ
อือหืออืม
ฆาตกรไม่มา ฆาตกรนี้มันมีโนวันหรือเปล่า
โอ้ย เดี๋ยวเราก็ลืมกดเข้าห้องดูเมื่อจะเข้าห้องอัปเกรด
พี่ออกมาแล้ว เจ๊กอย่าวิ่ง
อืมมาถึงก็วิ่งหาสาว
เดี๋ยวนะดูก่อนว่าตัวนี้ฆาตกรอะไรฆาตกร Trapper ระวัง
เฮ้ยเร็วขึ้นว่ะ
Trapper อย่าบอกนะเจอ trap แล้วฮะ ดีครับทำลายให้หมดเลยฮะ trap อย่าให้เหลือ เออกลัวโดนเหยียบมาก
ใครปั่นไฟอยู่กับเราวะ
คงไม่น่าใช่ผมนะ
ซาลี่อยู่คนเดียวดิงั้นน่ะ
ตัวเองบั๊กตลอดเลย ใช่
เฮ้ยแม่งมาว่ะพี่
นี่เราจะกลายเป็นสายล่ออีกหรือเปล่า
เดี๋ยวอ๋อไม่มาเว้ย
ไม่อยากเปลี่ยนนะ
เว้ย
ใครมาปั่นไฟตรงนู้นน่ะปั่นเร็ว
พวกพี่เนี่ย
โอ้โห สองคนสินะถึงได้เร็วขนาดนั้น
อยู่กันสามคน
พลังงานคูณสองเลย สามคน นี่เราอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายอ่ะหวังว่าฆาตกรไม่มาหาเรานะ โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วใครอยู่แถวตะขอนั่นน่ะ
เออัพเออัพเออัพ
เอ้าเห็นอาแจ็ค
เอาโดนตีด้วย
เออัพเอ
เกอร์
งั้นผมปั่นไฟนะผมหน้าด้านปั่นต่อเข้าไปเฮ้ยอย่าวิ่งมาทางนี้ ขอ จะวิ่งมาทำไมเนี่ย กล้ามเบย อ๋อแอบแอบแอบ ใช่ป่ะ
แอ แอแอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ้าวนอนตรงนู้นน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวผมขอปั่นตัวนี้แล้วผมจะไปช่วยนะครับตอนนี้ดิ้นไปก่อน
แม่งมองไม่เห็น ไม่เป็นไรตายตานี้ก็ไปไอ้นี่ตาหน้า
โอเค ไปไปช่วยคุณอาร์เจเกอร์กันแล้วก็ยังไม่ถูกแขวนหรือเปล่า หาอะไรทำต่อดิ
บังดิ วิ่งเข้าไปบังได้ อยู่ไหนวะ
ได้ได้จะต้องดูก่อนว่าเขาจะโดนห้อยไหมถ้าเขาไม่โดนเราก็
เอ้ย หลุดเว้ย
นั่นมาแล้ว เออแจ่มครับอย่าวิ่งอย่าวิ่งตั้งสติไว้แล้วอย่าวิ่ง ค่อยๆเดิน
อยู่ไหนพี่อยู่ตรงแมคโครสีเหลือง เฮ้ย หัวใจเต้น
เกือบแอะ
โอ้ย
เอ้า
ล้มตรงหน้าตู
โดนอีกแล้ว
ไม่เราถูก
เลย
เดี๋ยวเราไปรอเฮ้ยเขาเขาทำกัน
อยากอย่าคาดมา อย่าคาดมา
เดี๋ยวคันมาให้อย่าบอกตำแหน่งมันนะ พยายามหาที่หลบไว้ด้วยนะหาที่หลบไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราเข้าไปฮิวตามหลัง เอานี่โดนแบกแล้วเหรอโอ้โห
อืม
เฮ้ยใครมาปั่นแถวนี้อ่ะโอ้สองเครื่องแล้ว ถึงนายจะเสร็จแล้วเนี่ย
เสียงเฝ้าไหม
ยังเขายังไม่
อืม เดี๋ยวดู
โอ้โ
นั่นเอาแล้วโอ้โห
ห้องแขวนนะ
ห
ห้อง วี ไอ พี จะช่วยไงวะ
ไม่เป็นไร
ช่วยไงดีเนี่ย
เฝ้าไหม
เฝ้าเฝ้า
มันดูมันจะ
โอ้โห
ขึ้นมาข้างบนหรือเปล่าไม่ไม่ขึ้นเว้ยมันขึ้นวะนั่นไงมันมันมันขึ้น
ขึ้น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 
มันมันมันเฝ้าวะไปช่วยเลยผมเดี๋ยวผมเป็นตัวล่อให้ตัวล่อให้
ฮะ
โอเค
โอเคโอเค
วางข้าวเกรียบเปล่า
เฮ้ยมานี่ เรามาเล่นกันหน่อย โอ้มันเล่นมันอยากเล่นครับมันอยากเล่น
ขึ้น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 
ไปเลยไป <laughs> แล้วผมจะไม่รอดใช่ไหม
โอเคครับผม
เฮ้ย เฮ้ย
ออกออกหน้าต่างไปดิอาจเกอร์อย่าอย่าเข้ามาออกหน้าต่างไหม
วิ่งก่อนครับวิ่งวิ่ง
อื้อโอ้โหโดนแถบอีกชิบหายแล้ว
เฮ้ย ทำไมคุณอาจจะเกิดชัวชัวอย่างนี้
เวรกรรม
แล้วก็
เออ
มีใครไปช่วยไหม
แม่งวางแถบไว้ตรงนี้
โอเค
เออ แหน่ โอ้โห ผมพาไปไกลเว้ย
เอาไม่มาที่ห้องใต้ดินเหรอ
เฮ้ยฆาตกรตัวนี้
อือหือแม่มาแล้ว
ดูมือใหม่ดีแฮะ
โอ้พี่อุตส่าห์แอบ
อือหือ
อ้าวโดนอีกแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมาช่วย้หน่อยเร็วๆ
โอ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วเว้ย
โอเคโอเคโอเค
มาหรือเปล่าวะ
ห้ามวิ่งห้ามวิ่งเดี๋ยวจะเกิดสีแดงขึ้น
วิ่งเลยฆาตกรไปแล้ว
มามามา
เดี๋ยวทำไมเสียงมันอยู่ใกล้ๆนี่เองอ่ะ
เอ้ยมันมาแล้วเอ้ย
อุ้ยมันอยู่ใกล้ๆนี่บอกให้วิ่ง
มันมาแล้ว
เกือบไปแล้ว อ๋อเกือบไปแล้ว
อืมเอาเอาเอาไอ้ไหนอะเอาปล่อยเขาฟันเล่นพี่ยุ้ย
ทำไม ก็ไปสิ
อ้าว
ไป
ทำไมถึงทำกับฉันได้เฮ้ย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 จังหวะนี้แหละ
ก็รีบไป เอ้ ย อืม
จังหวะนี้คุณยูคุณยูโอเค
อืมอืม
อยู่ได้ไหม เอาไอ้นี่มันล่อมา
ปล่อยดิปล่อย
ล่อมาทำไม โอเคไปไป
แหม แล้วก็ไม่ปล่อย
กำ ฮิวซะเพลินเลยฮะ
บอกให้ปล่อย
บอกช้าไป
โอ้โหบอกปล่อยแล้วสามรอบแล้วคุณ
เฮ้ยมีใครปั่นเครื่องตรงนู้นน่ะ อ้าวมันเฝ้าอ่ะมันเฝ้า
ครับผม
มามามาดิแท็บ
ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง
เร็วๆวิ่งมาเลย มันมามันมาออกไปก่อน
โอ้ยอย่าเฮ้ยอย่า รู้นี้อันฮุกก็ดี อ๋อ แล้วใครมาปั่นเครื่องแถวนี้เนี่ย <laughs> คุณอาจจะคุณ
เฮ้ย sorry sorry เอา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 ไปไหนอ่ะไม่ไม่ช่วยกันก่อน
มามาฮิวผมก่อนโอเค เรายังมีเวลาอยู่เนาะคุ
ตายดีกว่า
ณคุณยูอย่าดิ้นดิมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไปไปไปอย่ามัวแต่ฮิวครับ
เอาดิสแท็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โหย
ใช่ดิสแท็บไปแล้วแต่ว่ายังหาโอกาสไปช่วยไม่ได้เลย
ทำไมมันยังอ้าอยู่วะ
เฮ้ยอ๋อผมดิสแท็บไม่เสร็จฮะยังมันยังไม่เสร็จเลย
อีกคนนึงไปไหนวะ ไม่ฮิวกันก่อนนะ
โอ้ หาไม่เห็นครับหาเพื่อนไม่เห็นเลย
เออ ก็ไปกันคนละทางอะ ไปเลยไปเลยจะตายแล้วไม่ต้องมาแล้ว
อู้หู
นะมัน พอมีอือหือ
เมื่อไหร่จะมีไอ้วิ่งเร็ววะ จะดีมากเลย
โอ้ยให้เอาตัวรอดก่อนแล้วกัน
ตายไปแล้ว เสียงอาร์เจเกอร์รัวคีย์บอร์ดแม่งไอ้นี่มาก โคตรดัง
อืม
อาเกอร์โดนแบกเหรอ
หลุดเว้ยหลุดเว้ยไม่ได้แดกไม่ได้แดก ไม่ได้แดก
ฆาตกรแรงสิบเก้า คนไทยด้วย ชื่อซีไอเอ
ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่อะ
ด้วยนะ
ซี ไอ เอ
แม่งหน่วยรบพิเศษหรือไง
อ๋อ
ไอหมอนี่มันไม่ช่วยใครจริงๆเว้ย คุณหมอเนี่ย ถือกระเป๋ายาด้วย
เอาไว้ฮิวตัวเองโดยเฉพาะนั่นน่ะ
อุ้ยอาจจะเกอร์โดน อุ้ยไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
อู้หู อู้หู step ดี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 
มันดักมันดักมันดัก
step ดี step ดี step ดี
โดนแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยอื้อหือไม่โดนไม่โดนไม่โดน
อุ้ย
step ดี
เฮ้ยวิ่ง
เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวผมจะล่อด้วยการปั่นเครื่อง
step ดี อื้อหือหือหือ
เฮ้ยตรงนี้มีแผ่นไม้
step ดี
อียา
step ดี
<laughs> ฟันไม่โดน
อื้อหือดู
โอ้
เฮ้ยมันมีจุดใกล้ๆด้วยอ่ะ
ติด
โอ้โหติดก้อนหินแม่งมองไม่เห็นว่ะ
เอาแล้วนอนตรงไหนผมไม่เห็นเลย
ไอคนนี้ไปเปิด ประตูแล้ว ตรงไปเลยเจอเพื่อนซาลิ ตรงไปเจอประตูนั่นแหละ
โอเคโอเค
วิ่งเลย
ผมกลัวจะจะสร้างรอยเท้าให้เพื่อนฮะ
ให้เพื่อนฮิวให้ โอ้โห สร้างไปเถอะมันอยู่
กลัวสร้างรอยเท้า
ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
กับอาร์เจเกอร์
ไม่ทันแล้ว อืมหืมอืม
ไป
ไม่ทันแล้ว ไม่เลิก
ไปออกออกเลย
ตายแล้วเหรอเอ้าไม่รอให้เพื่อนเลยเรา
หรือหรือว่าจะกลับไปปั่นอีกเครื่องนึงตรงหน้าประตูมีอยู่ แต่มันมา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แล้วไปยืนบล็อกกันเดี๋ยวก็ตายคู่หรอก
เดี๋ยวเตรียมชี้หน้าฮะชี้หน้า
ตาย ตายโนวัน
เดี๋ยวโนวันเอสเคปมาไปก่อนแล้ว
<laughs> เจอโนวันฮาเลยอะ
ไม่เลิกไม่เลิก
โอ้ได้คะแนนปั่นไฟนิดหน่อยโอเคพอไม่ลดแรง